ฉันจัด หน้ากระจกฉันก่อน ฉันแต่งหน้าบ่รู้เรื่อง เออ ปิง เท่านั้น <laughs> ตำโพด เออ ก็ได้อยู่ อ๋อได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่า รูมเมทคือจะหล่อ น้องแอนสั่งชุดสวยอ๋อ ไดเรกมาเดี๋ยวแอนให้ที่อยู่ค่ะ วันนี้ไม่ทุกๆวันจะต้องมีการจับฉลาก เอาไม่รู้กฎเหรอ FC จากญี่ปุ่นทุกๆวันจะต้องมีการจับฉลากก็คือทีมเราเนี่ยนะคะเราจะมีการจับฉลากว่า เวลาเราพักโรงแรมเนี่ย เราจะได้พักกับใคร ห้องได้พักกับใครบางวันก็ได้พักกับโยก อะไรอย่างเงี้ย แต่บังเอิญว่าวันนี้ก็จับฉลากก็ <laughs> จับฉลากแล้วก็ได้รูมเมทแบบ นั่นแหละ แบบเหมือนเป็นไฟบังคับยังไงไม่รู้ <laughs> อย่าหัว จับฉลากก็ได้รูมเมท คนที่คุณก็รู้ว่าใคร จริงๆเขาไม่ให้อยู่ห้องด้วยกันเด้เพราะว่าจะตีกัน เหล็กล็อกแมน จะสิเหตุจับเห็นอย่างก็สิมาล็อก เอา แล้วคือแกอันนี้ออก มือนั่นแหม แกอัน พี่แกะพลาสติกแป้งออก เฮียด้วยป่ะเนี่ย รุ่นพี่เมื่อ เจ้าเริ่มเล่านิทานเป็นคือบอสแล้ว ใครจะมาเล่านิทานเหมือนแกเนาะแกเล่าเป็นเรื่องเป็นราว มีหอดเทวดานางฟ้าพุทธจะว่าเว้าอีหยังมาแน่ อย่าไปฟังเล่าหลายเด้อ มูเจ้าอะ ไหลหาดกันเบิดแล้ว สลากมีใบเดียว เอาน่ะ ใช้เครื่องสำอางร่วมกับรูมเมทแล้วหนึ่ง คนละกระเป๋าด้วย คือกันค่ะเล่านิทานให้ลูกบ้านฟัง พวกเจ้าไปเล่นตลกเด้อมู่ข่อยมีอาชีพเสริมคือเล่นตลกอยู่แล้ว ดิฉันก็แสดงซิทคอมมาดิฉันก็จะมีการแบบตบมุกที่มันแบบ จังหวะอะไรโบ๊ะบะ ที่มันดี คุณแตงโม คุณแตงโมแซ่บเวอร์สวัสดีค่ะ อะไรนี่ บอสไปดูซอด้วยไหมคะ บอสไม่มาค่ะ บล็อกตาหวานหวานวันนี้จะบล็อกตาสาวห้าง สาวห่างในตำนานแบบคุณโม
กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ